สวัสดีครับพระสมเด็จประกวดหมายเลข216ครับ องค์นี้นะครับเป็นสุโขทัยกำแพงเพชรแบบลักษณะผอมนะพระเนี่ยแกร่งนะครับหนึกแกร่งลักษณะมีการแตกลายสังคโลกด้วยนะครับเห็นไหมครับอกผายแต่ผอมมีร่องสังติชัดมาก เกศชัดมากนะครับซุ้มเรียวเล็กนะครับมีการหักมุมนะครับสัดส่วน golden ratio กรอบกระจกลงบริเวณนี้นะครับลงบริเวณสูงนะครับ ฐานเขียงนะครับ จะเป็นฐานเขียงแบบไม่หนามากนะครับตรงนี้สอบตรงตรงไปเชิดขึ้นเฉียงลงนะครับนั้นทรงนี้นะครับจะเป็นลักษณะแบบทรงชะลูดนะครับ ซึ่งเวลาเราดูเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าพระจะดูผอมเลยครับเวลาชะลูดนะครับ แล้วก็แข้งสันชัดอยู่นะครับ ฐานเขียงยังไงก็ตามจะเห็นร่องรางน้ำพระนะครับจะดูแกร่งนะครับแล้วก็ดูเนี่ยมีร่องรอยปีแตกด้านหลังนะครับ มีลักษณะเป็นลายแบบนะครับเถาโบตันนะครับแล้วก็มีมวลสารกระจายอยู่ทั้งองค์ องค์นี้นะครับเราเห็นได้ว่า เนี่ยมีลักษณะแตกลายสังโลกที่ผิวนะครับและเนื้อเนี่ย มีลักษณะของ ละเอียดมากนะครับแกร่งเนี่ยเราดูรู้สึกเหมือนกระดูกเลยนะครับเนี่ยแล้วก็มีรอยยุบหดต่างๆนะครับในเนื้อทั้งหมดนะครับแล้วก็แข้งสารชัดเจนลักษณะขาวเนี่ยเหมือนขาวงาช้างนะเป็นลักษณะแบบกระดูก นึกแกร่งนะครับมีลักษณะของการแตกลายสังคโลกนะครับแต่ว่าอาจจะแตกเห็นไม่ได้ชัดเพราะมีลักษณะผงเกสรอยู่แต่ด้านหลังเราเห็นชัดแล้ว ใบหน้าองค์พระก็ชัดนะครับ และซุ้มเองก็ชัดเหมือนกันนะครับก็ถือว่ามีคุณสมบัติโดยรวมเป็นพระที่สวยงาม นะครับ